You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีค่ะ
ครับ โอเค เชิญเลยครับสำหรับตัว BCH
ค่ะก็วันนี้ ขอเอ่ออัปเดตนะคะตัว BCH หรือว่าเกษมราษฎร์นะคะ เรายัง maintain outperform นะคะ target price ยังอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทนะคะ เราทำ preview ไตรมาส สี่ นะคะ คาดเอ่อตัว core profit เนี่ยจะอยู่ที่เอ่อ หนึ่งจุดสอง พันล้านนะคะ ลดลง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ว่าเพิ่มขึ้น สามร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ year on year ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นผลมาจากรายได้แล้วก็ตัว margin ที่ดีขึ้นนะคะ Core Profit ทั้งปีเนี่ยเอ่อเราคาดไว้ที่ ห้าพันหกร้อย ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะตัวเลขของเราเนี่ยถ้าเทียบกับ Consensus เนี่ยก็สูงกว่าประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ Margin ที่เพิ่มขึ้นยังเป็นผลมาจากเรื่องของตัวโควิดเป็นหลักอยู่นะคะรายได้โรงพยาบาลเนี่ยจะโตเอ่อ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วน Margin เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นเลเวลที่เรียกว่าสูงกว่า เอ่อเลเวลปกตินะคะปกติเขาก็ สามสิบ สามสิบ กว่าๆนะคะเอ่อ เอส แอนด์ เอ ยัง control ได้ดีนะคะ Dividend ครึ่งหลังเนี่ยเราคาดไว้ที่ เก้าสิบสี่ เอ่อ เก้าสิบสี่ สตางค์นะคะ Dividend ทั้งปีอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์นะคะก็เป็น New High แล้วก็ Payout ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะการปรับ Earning Forecast เนี่ยเรามีการปรับ สองหนึ่ง ลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ สองสอง เนี่ยปรับขึ้นนะคะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็คือเป็นเรื่องของเอ่อตัวรายได้โควิดเป็นหลักนะคะเอ่อที่มีการใส่เรื่องของโอไมครอนนะคะแล้วก็ เอ่อปรับในเรื่องของเอ่อวัคซีนทางเลือกคือโมเดอร์นาที่ เอ่อมีการ delay การส่งมอบในปี สองหนึ่ง นะคะมันก็จะมาเป็นรายได้ในปี สองสอง นะคะเอ่อโมเดลของเราเนี่ย factor in เรื่องของเอ่อ ยูเซป โควิดที่ในที่สุดจะหายไปแล้วนะคะโค เอ่อโควิดกลายเป็นโรคพื้นถิ่นอันนี้ factor in แล้วนะคะแต่สิ่งที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะก็คือ เอ่อ new business นะ new business อันเนี้ยคือเป็นเขาเรียกว่าเป็น non hospital business นะคะ ที่เอ่อตัวเอ่อ BCH พูดออกมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของธุรกิจ lab นะคะธุรกิจเอ่อทำน้ำวิตามินนะคะธุรกิจ import ยานะอันเนี้ยยังไม่ได้ factor in เพราะว่าเขายังไม่ได้ให้ detail นะคาดว่าน่าจะให้หลังจากงบไตรมาสสี่ออกนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปก็คือแนวโน้มเรื่องของเอ่อคนไข้ Middle East โดยเฉพาะจากซาอุนะคะว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมี development ขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่ได้ใส่ นะคะ รา เอ่อ เอา เรายัง outperform อยู่นะคะ เป็นเพราะว่าราคาเนี่ยมันลงมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใน สอง เดือนที่ผ่านมา ตอนเนี้ยเทรดเรียกว่าก่อนเดลต้าระบาด level เดียวกับก่อนเดลต้าระบาดนะ ก่อนเดลต้าระบาดเนี่ยติดเชื้อ สองสามพัน ต่อวันนะ ตอนเนี้ย แปดพัน เจ็ดพัน แปดพัน วันนี้ขึ้นมา เก้าพัน นะ เป็น เป็น record high ด้วยนะคะ เรามองว่าราคาตรงเนี้ยมันสะท้อนว่ารายได้โควิดเนี่ยมัน มันไม่ มันจะจางไปแล้วนะ ราคามันรวมตรงนี้ไปแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าไม่รวมโควิดเนี่ยเรามองว่า operation ที่เป็น core ของเขาเนี่ยก็กำลังมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ ทั้งจาก local demand จากต่างประเทศนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลใหม่ที่เปิดเนี่ยอีก สาม แห่งเนี่ยก็มีแนวโน้มจะ break even ได้เร็วกว่าคาดนะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ยัง ยัง maintain outperform แล้วราคาตรงนี้เรามองว่าก็น่าสนใจสำหรับตัว BCH ค่ะ
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ พี่มด พี่มดครับผมสอบถามประมาณ สามสี่ประเด็นนะครับ
ค่ะ
เอามาที่ตัว BCH ก่อน เหมือน เหมือนในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา มันมีการที่เห็นเรื่องของครม.มีการพูดถึงการปรับตัวประกันสังคม อันนั้นมันเกี่ยวข้องกับ BCH ไหมครับพี่
ไม่นะ ไอ้ที่ปรับเนี่ยเป็น เป็น เอ่อ ตัว สปสช. นะ ไม่ใช่ประกันสังคม
อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ส สปสช. เนี่ย พูดง่ายๆก็เหมือนกับไอ้ สามสิบ บาท นะ รักษาทุกโรคเนี่ย
ครับ
ซึ่ง เอ่อ BCH เนี่ยไม่ได้
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ให้การรักษาตรงนั้นค่ะ
โอเคครับ พี่มด แล้วมาอีกในประเด็นหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อกี้ที่พี่มดพูดถึงแล้วผมว่ามันเป็น trigger ค่อนข้างสน น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ในช่วง สอง อ่า สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราเริ่มมีการแนะนำให้นักลงทุน Case Forward เนี่ยกลับมาทยอยสะสมตัว BH นะครับ ซึ่งผมดูไปดูมานะ มัน perform ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะ นะครับก็อยากวันนี้เราอยากให้พี่มดลองลงรายละเอียดให้กับนักลงทุนนิดนึงครับว่าประเด็นที่พี่มดบอกว่ามันมี
อืม ๆ
potential upside ของนักท่องเที่ยวในฝั่งของตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆเราทำสไลด์ให้กับนักลงทุนดูนะครับว่าสัดส่วนของคนไข้ของ
อืม
Middle East เนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับคนไข้ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เข้ามาในอยู่ในโรงพยาบาล อ่า แปดเก้า แห่งที่เรา cover เนี่ยนะครับก็สัดส่วนของ BH เนี่ยนะครับในฝั่งของลูกค้า Middle East เนี่ยสูงสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์รองลงมาคือ
ใช่
BCH แล้วผมค่อนข้างค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะว่า BCH เนี่ยสูงกว่า ที เอช จี กับ เอ้ย สูงกว่า บี ดี เอ็ม เอส ด้วยนะ นะครับทีเนี้ยกลับมาประเด็นแรกก่อนเอาตัวเยอะสุดก่อนอย่าง
ใช่ๆ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว BH นะครับผมอยากถามพี่มดนิดนึงว่าคือต้องยอมรับนะครับว่าเราคงไม่มี
ค่ะ
track record สำหรับตัวซาอุนะครับเพราะว่าเราเพิ่งกลับมาฟื้นความสัมพันธ์รอบ สามสิบ ปีหลังจากที่มีประเด็นเรื่องเพชรซาอุไปนะครับและที่นายกเราก็ ทั้งนายกรัฐมนตรีเรานะครับแล้วก็ทางคุณสุชาติรัฐมนตรีแรงงานเราก็มีการ บินไปนะครับหลายคนก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยรัฐมนตรีแรงงานเราเนี่ยบินไปด้วยรอบนี้มี agenda อะไรหรือเปล่านะครับก็ก็ต้องถ้ารัฐมนตรีแรงงานบินไปอ่ะมันก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องแรงงานเราเนี่ยแหละนะครับว่าเป็นแรงงานเราอาจจะมีการส่งไปหรือรับมาหรืออะไรยังไงก็ตามแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็จะมีประเด็นเรื่องอ่า
อา
indirect benefit สำหรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นคนไข้สำหรับทางซาอุเนี่ยเข้ามาบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทั้งหมดตรงนี้ที่พี่มดบอกว่าไม่ได้รวมใน
ค่ะ
potential upside เลยอ่ะอยากให้พี่มดลองแตะนิดนึงครับว่ามันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนแล้วก็
อืม
per head เนี่ย spending ของ Middle East โดยเฉพาะตัวซาอุเนี่ยเขาสูงแค่มากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญเลยคือ โรคนะครับที่เขาจะเข้ามาเนี่ยส่วนมากเขาจะเข้ามาเป็นแบบ wellness spa ไหมหรือว่าเข้ามาเป็นโรคมะเร็งโรคโรคอะไรต่างๆก็ตาม
อืม
ไอ พี ดีโอ
ค่ะ
พี ดี อะไรอย่างเงี้ยครับพี่มดลองแชร์ทั้งหมดให้กับคุณฟังหน่อยครับ
อะ โอเค งั้นขอเริ่มที่โรคก่อนนะ ที่ Middle East จะเข้ามานะคะ
อืม
เอ่อ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยจาก เขาเรียกว่า เอ่อ วัฒนธรรมหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ย คือคน Middle East จะตัวใหญ่นะคะ
อืม
แล้วก็ทานอาหารที่อาจจะค่อนข้างมันนิดหนึ่ง
อืม
งั้นเนี่ยโรคที่เขาจะเจอเนี่ย ก็จะเป็นที่เขาจะมา ร เมืองไทยแล้วมารักษาเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระดูกนะคะ เกี่ยวกับทางเดินอาหารนะคะ แล้วก็โรคเบาหวานนะ เพราะถ้าเราสังเกตเนี่ยคนตัวใหญ่เนี่ยโรคเบาหวานนะคะ เอ่ออันเนี้ยเป็นโรคเรียกว่าเป็น
อืม
general ที่เข้ามาสำหรับ Middle East นะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ มันมีโรคเฉพาะทางอันหนึ่งที่ Middle East เนี่ยเข้ามาเยอะ ก็คือโรคเบาหวานที่เท้านะ
อืม
คำว่าโรคเบาหวานที่เท้าเนี่ยคืออะไร ต้องบอกว่าเวลาที่คนเป็นโรคเนี่ย เอ่อ เป็นโรคเบาหวานเนี่ย มันจะมี โอ้โฮ อาการเยอะแยะ เป็นหัวใจ เป็น เอ่อ สมอง เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่อาการหนึ่งที่เราจะเห็นเนี่ย คนที่เป็นเบาหวานเนี่ย เวลาเป็นแผลแล้วจะรักษายากนะคะ มันก็จะเท้า เท้าเน่าอะ พูดง่ายๆนะคะ ซึ่งเหมือนกับมันมีวัฒนธรรมอยู่ประเพณีอะไรบางอย่างที่ Middle East เนี่ย เขาจะไม่ เขาจะไม่อยากให้มีการตัดอวัยวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรักษาเท้าสุดขีดนะ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลที่ เอ่อ ตอนเนี้ยเน้นเรื่องของ พวกรักษาเท้าเนี่ยหลักๆเนี่ยคือ บี ซี เอส กับ ที เอส จี ใช้คุณหมอคนเดียวกัน เป็นคุณหมอที่ค่อนข้างดังนะ
อืม
เป็นเรียกว่าเป็นหมอแมกเนต เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเวลา
อืม
Middle East มาเนี่ย โอเค มาแบบ General ด้วย แล้วก็มาแบบ
ครับ
Specific นะคะ ก็คือบี
อืม
ซี เอส กับ ที เอส จี นะคะ
อืม
อันเนี้ยเป็นโรคนะ ทีนี้ถามว่า เอ่อ ต่อหัวเนี่ยสักเท่าไหร่นะคะ เอ่อ พี่ไม่มีตัวเลขของซาอุนะ แต่มีของ
อืม
บี ซี เอส เนี่ย ซึ่ง เอ่อ ให้ตัวเลขนะคะว่ารายได้ต่อหัวของคนไข้ Middle East เนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ย จากเดิมนะ มันอยู่ประมาณสัก เอ่อ สี่ห้า แสนน่ะ ต่อคนนะ
โอ้โฮ
ต่อคนนะในการรักษา
อืม
เพราะว่ารักษาพวกนี้มันจะใช้เวลาระยะเวลายาว คือมานอนทีก็ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์นะ แล้วยวงช่วงโควิดมาเนี่ย
อืม
ต่อหัวเนี่ยเป็นล้าน
อื้อฮือ
นะ อันนี้อิงจาก
อืม
เอ่อ คนไข้ Middle East ที่มาในปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคูเวต โอมาน ยู เอ อี พวกเนี้ยนะคะ เป็น เป็นหลัก ซาอุเนี่ยจริงๆถามว่ามีเปล่ามี
อืม
แต่ว่าน้อยมาก เข้ามาน้อยมากนะคะ
อืม
งั้นถ้าพูดง่ายๆคือถ้าตรงนี้เข้ามาแล้วซาอุเนี่ยเรามองประเทศเขาค่อนข้างใหญ่นะ ก็มองว่ามันก็มี potential แหละ ถ้าเข้ามาเนี่ยต่อหัวก็สูงนะ นอนก็นานนะ margin ต้องดีแน่นอน
อืม
แล้วมันก็เหมือนกับเป็นการมา เขาเรียกว่าเพิ่ม เอ่อ economy of scale เพราะว่าเตียงมีอยู่แล้วนะ
อืม
ยิ่งมานอนเยอะก็ยิ่ง
ครับ <coughs>
margin ได้ ได้เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
ตรงเนี้ยเรายังไม่ใส่ว่า เพราะมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเยอะมากน้อยแค่ไหนจะเริ่มยังไงค่ะ
<coughs> ใช่ ๆมันใส่ยาก อืม ครับ
อืม
เมื่อกี้พี่มดบอกว่า อันนั้นคือเราเก็บ track record ของ Middle East ใน BCH ถูกไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ แล้วถ้ามันอยู่ใน บี เอช อี เอง มันควรจะสูงกว่านั้นเยอะเลยถูกไหม จาก จากจาก
ก็
ไซซ์ เออ
ก็ ก็ ค ควรจะ imply ได้อย่างงั้น เพราะว่าในแง่ของราคาห้อง
อาๆ
หรืออะไรต่าง ๆ เนี่ย ของเขาก็จะ จะเหมือนกับอาจจะมีราคาที่สูงหน่อยเมื่อเทียบกับของคนอื่น แต่ว่าตัวบี
ครับ
เอช เนี่ยจะไม่ ไม่ค่อยมี detail เกี่ยวกับ ร ไอ้พวกเอ่อ
ใช่ๆ
เรื่องตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราลองดู อ่า ติดตามแล้วกันนะครับว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไง พี่มดครับ แล้วเดี๋ยว <coughs> เนี่ย <coughs> แต่ว่าพอดี อ่า ถ้าเดิมเนี่ยเราเคยคุยกันไว้นะครับว่า บี เอช เองราคาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเยอะนะครับจากเรื่องของการล็อกดาวน์ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มฟื้นกลับมาค่อนข้างดีแล้วนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของโรงพยาบาล
ค่ะ
Med Park ซึ่งพี่มดเนี่ยบอกว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าผลกระทบของ Med Park เนี่ยมันคลี่คลายไปเนี่ยราคาเหมาะสมมันจะกลับขึ้นไปสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทได้เนี่ยนะครับ
ใช่ ค่ะ
พี่มดคิดว่าเรื่องนี้ อันนี้ อันนี้ก่อน อันนี้คือ potential upside แรก ตอนนี้
ค่ะ
อ่า อ่า บี เอช เนี่ยราคามันจะอยู่บริเวณประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บวกลบนะครับ แต่ถ้าจาก
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จะดึงขึ้นไปเกือบๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย คือสถานการณ์ Med Park ต้องคลี่คลายลง แล้วถ้ามี
อืม
potential upside จาก Middle East อีกเนี่ย มันก็จะเปิดจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ให้ขึ้นไปอีก
ถูก
แต่ว่าไอ้อัน อัน อันที่สองอ่ะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวขอให้พี่มดอาจจะ
อืม
คือผมเข้าใจแล้วว่าตอนนี้มี อ่า ซาอุอ่ะเขาห่างกับบ้านเราไป สามสิบ ปีอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยังคำนวณประเด็นที่สองไม่ได้
เออ
แต่เดี๋ยวอาจจะให้พี่มดลองเป็น
ค่ะ
เป็น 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 sensitivity analysis ให้กับนักลงทุนดูแล้วกันนะครับ แต่ว่ากลับมาในประเด็นแรกก่อนครับ ในประเด็น Med Park เนี่ย พี่มด พี่มดคิดว่าจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เห็นสัญญาณอะไรบ้างไหมครับพี่
คือตอนเนี้ยยังไม่ได้เห็นสัญญาณคือ
อืม
คือความกังวลในเรื่องของ
อืม
MedPark เนี่ย เนื่องจากว่า เอ่อ หนึ่ง ก็คือทำไมถึงกลัว ทำไมถึงเรากังวล MedPark นะ
อืม
ก็คือ หนึ่ง เนี่ย
อืม
มัน มันคือเป็นโรงบาลที่เกิดมาแล้วมันโตเลย คำว่าโตเลยก็คือ
อืม
มีหมอพร้อม มี มีอุปกรณ์พร้อมนะซึ่งปกติโรงบาลใหม่
อืม ครับ
ๆ เปิดเนี่ย มันจะไม่พร้อมแบบนี้นะคะ เงินทุนเขาเยอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครได้เคยเข้าไปใน MedPark เนี่ยจะเห็นเลยว่า โอ้โฮ facility นี่เรียกว่าเป็นพรีเมียมนะ เป็น เรียกว่าเกรดเดียวกับบำรุงราษฎร์นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่จะพูดว่าไม่ concern ก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความกังวล และแถมตั้งอยู่ใน
ครับ
area ที่สามารถจะดึงคนได้ เพราะว่าเวลาเราไปหาโร ไปโรงบาลเราจะไปใกล้
อืม
ๆ นะ เพราะมันก็อยู่ใกล้ ๆ แถว ๆ แถว ๆ พระราม สี่ แถว ๆ สุขุมวิทเหมือนกันนะคะ
ครับ
อันเนี้ยคือสิ่งที่กังวล แต่สิ่งที่เรายังไม่เห็น แล้วก็ยังไม่มีใครบอกได้ก็คือว่า เฮ้ย MedPark เนี่ยจะ move ยังไง นะ จะ เอ่อทำแพ็กเกจแรงแค่ไหนเนี่ยมันยังไม่เห็น
ถูกต้อง
เพราะว่ามันก็ติดช่วงโควิดพอดีที่เขา เขาก็ยังไม่ทำอะไร เพราะตอนนี้ทำไปก็ไม่ได้มีประโยชน์ เพราะเนี่ยพอโควิดมันเริ่มคลี่คลายเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเริ่มเห็นแล้ว เขาจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น marketing มีอะไรออกมาไหม มีแพ็กเกจ มีอะไรออกมานะ ที่จะดึงดูดคนนะ เพราะว่าเท่าที่พี่ได้ยินเนี่ย
อืม
ช่วงที่โควิดเนี่ย ก็มีคนไข้ไปรักษาที่ MedPark ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เป็น
อืม
อาจจะเล่น เพราะว่าเป็น High End หน่อยนะ เป็น เอ่อ เป็นเรียกว่ามีดารา มีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป มันก็เหมือนกับช่วยในเรื่องของ เอ่อ โพรโมต
Marketing
ตัว MedPark ไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
ครับ
ตอนเนี้ยถามว่ามีอะไรออกมาอัปเดตหรือยัง ยังไม่มี ยังไม่รู้เลย
อืม
นะคะ แล้วก็
โอเค
เอ่อ Scenario ที่เราทำไว้เนี่ยก็คือว่า ถ้า MedPark แบบเนี่ย สมมุติไปในอีก สองสาม เดือนก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ราคา บี เอส บี เอช เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกเข้าไปใกล้สู่ Scenario ที่ MedPark ไม่มีอะไร
อา ก็คือร้อยเจ็ดสิบ
ถูกไหมเพราะเพราะว่ามันก็คือตามสถานการณ์เลย เพราะว่าพี่ตอนเนี้ย
อืม
เอ่อ valuation ที่ให้ ที่ให้ไว้ก็คือ ห้าสิบ ป๊อป ของมี impact กับ ห้าสิบ ไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มี impact ก็คือกลางๆอยู่ที่
โอเค
ร้อยห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ
โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างพัฒนาการตรงนี้ บี เอช นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน value หุ้นที่เราคิดว่า
อืม
เอ่อ สิ่งที่พี่มดมีการอัปเกรดขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น สอง พัฒนาการในการติดตามต่อเลยคือ หนึ่ง MedPark นะครับ สอง ซาอุ แล้วก็ตะวันออกกลางนะครับ ซึ่งถ้า สอง อันนี้คลี่คลายเมื่อไหร่ ผมว่า บี เอช นี่มีโอกาสที่จะขึ้นไป trading ที่เหนือค่าเฉลี่ย valuation อย่างมีนัยสำคัญนะครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่มดมากครับ
โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นั่นก็คือในฝั่งของภาพโรงพยาบาลของเราคร่าวๆนะครับ มากันต่อในกลุ่มของพลังงานสำหรับการประชุม โอเปก เมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วก็ราคาก๊าซที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรง สวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับปอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอเปก เมื่อวาน
ครับ ก็ OPEC Plus เนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ประชุมกันเร็วมากนะครับเอ่อก็เร็วเร็วที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับ ก็คือใช้เวลาประชุม
<chuckles>
สิบหก นาทีนะครับ
รีบ รีบ
เมื่อเมื่อเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ยยังประชุมกันแบบว่าข้ามวันข้ามคืนตกลงกันไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคือตกลงกันเร็วมากก็คือเอ่อคงนะครับแผนการเพิ่มการผลิตที่
ครับ
สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะครับ ต่อไปเหมือนเดิมในเดือนในเดือนมีนาคมนะครับ โดยโดยในแง่ของ Joint Technical Committee นะครับของ OPEC Plus เนี่ยยังคงแนะนำกลุ่มประเทศ OPEC Plus เนี่ยว่าให้เพิ่มกำลังการผลิต เพราะว่ายังคงการเพิ่มการผลิตในเลเวลนี้เนี่ยเพราะว่าไอในแง่ของ global oil supply market เนี่ยยังคิดว่าน่าจะเป็น surplus อยู่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลในปีนี้นะครับโดยที่ demand เนี่ย forecast ก็ยังอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านบาร์เรลเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งซึ่งการผลการประชุมตรงนี้เนี่ยมันก็ in line นะครับกับที่ตลาดคาดไว้แต่อาจจะมี banker บางแห่งเนี่ยคาดว่า OPEC Plus เนี่ยจะเพิ่มกำลังการผลิตมากกว่า สี่แสน นะครับก็อาจจะ disappoint ตรงนั้นไป ราคาน้ำมันเนี่ยตอบรับค่อนข้างน้อยนะครับทั้งทั้งที่มีสองข่าวดีนะครับทั้งในส่วนของ
อืม
OPEC Plus ที่ที่ in line ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มมากกว่าที่คาดกับกับในแง่ของ ยู เอส Weekly Oil Inventory Data ก็ออกมาว่าไอ้ตัว crude stock เนี่ยมัน draw down ต่อนะครับราคาน้ำมันเนี่ยก็แกว่งตัวอยู่ในแบบบวกลบห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาน้ำมันเนี่ย Brent ก็ยังอยู่แถวๆเก้าสิบเหรียญแล้วก็ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ยังอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดจุดสาม เหรียญ นะครับ แต่ว่าถ้าดู market sentiment เนี่ยดูเหมือนว่า market sentiment ยังค่อนข้าง bullish นะครับเพราะว่า
อืม
ตลาดเนี่ยไปจับตาดูในเรื่องของ compliance rate ที่สูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเห็นได้ว่าภาพที่เราเอามาให้ดูเนี่ยก็เป็นของ เอส แอนด์ พี Global Platts เนี่ยเขาก็พลอตให้ดูเลยว่าไอ้ตัว OPEC Plus เนี่ยผลิตต่ำต่ำกว่าไอ้ตัวโควต้าที่ถูก assign ไว้โดยตลอดตลอดทั้งปีที่ผ่านปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เนี่ยก็ยังคง continue แบบนี้ต่อไป นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่อง geopolitics นะครับทั้งใน Middle East นะครับรัสแล้วก็รัสเซียยูเครนเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวที่ support ราคาน้ำมันเนี่ยให้อยู่ในระดับสูงต่อไปได้ นะครับ ไอตัวประเด็นใหม่เนี่ยนะครับที่ที่เข้ามาในตลาดเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสภาพอากาศ นะครับซึ่งมี forecaster นะครับไอพวก weather forecaster หรือว่ากรมอุตุของสหรัฐเนี่ยนะครับก็ออกมาออกมา forecast ว่าจะเกิดพายุหิมะนะครับแล้วก็สภาพอากาศหนาวลง เย็นลงอย่างเฉียบพลันเนี่ยในรัฐทางตอนกลางและตอนใต้ของอเมริกานะครับซึ่งรวมถึงไอ้พวกแหล่งที่มันเป็น oil and gas production hub นะครับไม่ว่าจะเป็น Texas New Mexico นะครับ โคโลราโดหรือโอคลาโฮมาอะไรพวกนี้นะครับในช่วง สัปดาห์แรกของของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับโดยเขามีการ forecast ว่าไอ้อุณหภูมิเนี่ยจะลงไปต่ำกว่าจุดเยือกแข็งละนะครับก็คือต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงในช่วง สองสามวันข้างหน้านี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่ polar vortex นะครับที่ทำให้อุณหภูมิติดลบไปแบบ สามสิบ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับแต่ว่าการที่อุณหภูมิเนี่ยลงมาต่ำกว่าจุดเยือกแข็งเนี่ยนะครับ
อืม
น่าจะเริ่มทำให้ไอ้แหล่ง oil and gas เนี่ยเริ่มมีปัญหาในเรื่องของการ production นะครับเพราะว่าไอ้พวกแหล่งในเท็กซัสต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มี
อืม
facility เพื่อผลิตในสภาพอากาศที่หนาวขนาดนั้นได้นะครับยกตัวอย่างเช่นไอ้ตัวถังน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้มี heating facility นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปั๊มน้ำมันขึ้นมาเนี่ยถ้ามาเก็บไว้เนี่ยแป๊บเดียวก็แข็งนะครับขนส่งไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อืม
นะครับ ไม่เหมือนกับไอ้ไอ้พวก รัฐทางตอนเหนือที่ติดกับแคนาดา พวกนั้นเนี่ยจะมี facility พวกนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย supply ในช่วงหนึ่ง week ข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็น downside นะครับในส่วนของ ตัวตัว ยู เอส oil supply ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยยัง maintain view แล้วว่าราคาน้ำมันเนี่ยคงยังจะ strong อยู่ แล้วก็ peak ในไตรมาสหนึ่งนี้แหละนะครับก็เลยยัง recommend ให้ Red Profit Run สำหรับตัวปตทสผนะครับ ที่ target price หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เราเชื่อว่าราคาน้ำมันที่ยังสูงกว่าสมมติฐานเราเนี่ยอาจจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยยังคง outperform ต่อได้ แล้วก็ปรับตัว beat ไอตัว target price เราได้ครับ
ครับ พี่ปุ๊ผมวันนี้ผมมีหลายเรื่องจะคุยกับพี่ปุ๊เลยนะครับ ขอเรื่องแรกก่อนนะครับ ราคาน้ำมันที่มันขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยนะครับ อ่ะ สมมุติเราอิงที่ประมาณ เก้าสิบ เหรียญเลขกลมๆเนี่ยนะครับ พี่ปุ๊คิดว่าตอนนี้มัน มัน มันเลย demand supply จริงๆ แล้วมันอยู่ในฝั่งของ geopolitical แล้วเต็มตัวหรือยัง แล้วถ้า geopolitical risk มันผ่อนคลายลงอะ ราคาน้ำมันจาก เก้าสิบ เหรียญ พี่ปุ๊คิดว่ามันอาจจะลงไปอยู่ตรงไหน แล้วก็นิ่งๆตรงนั้นอีกครับ
ครับตรงนี้มันเลย fundamental มันไปแล้วนะครับเพราะมันมีการใส่ในเรื่องของ
อืม
risk geopolitics ตลาดเนี่ยมัน bullish มากใส่ในเรื่องของ compliance rate ของ OPEC Plus ที่สูงใส่ทุกอย่างเข้าไปหมดแล้วนะครับรวมถึง
อืม อืม
สภาพอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของของราคาน้ำมันเนี่ยเราเลยเห็นว่าข่าวดีมันออกมาเรื่อยๆเลยแต่ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะเริ่มเริ่มทรงตัวนะครับ
อา
มันรอรอ new catalyst อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็คงต้องไปรอดูว่ามันจะมี
ครับ
new catalyst มาหรือเปล่านะครับราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะไป
อืม
peak แถว ที่หลายๆคน expect ก็ได้นะครับเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องของ sentiment แล้วมันอาจจะขึ้นไป เก้าสิบ หนึ่งร้อย ได้แต่ว่าถ้าตาม fundamental จริงๆเนี่ยราคาน้ำมันปีนี้เนี่ยมันควรจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเหรียญ บวกลบอยู่แถวๆนี้
อืม
นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าในช่วงสั้นเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมันน่าจะ อาจจะ peak ได้ในช่วง หนึ่งถึงสองเดือนข้างหน้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมี
อืม
information เยอะขึ้นมาเล่าให้ฟัง
อาๆดีครับ
นะครับในวันถัดไปครับ ตอนนี้กำลังเขียนอยู่ครับ
คือผมอะสังเกต คือผมสังเกตรอบนี้พี่ปุ๊ น้ำมันเนี่ยขึ้นมา เก้าสิบ เหรียญแล้วนะ แต่เอา เอาง่ายแต่เราดูหุ้นใน เซ็ต ห้าสิบ นะ พลังงานมันแทบแบบเล่นน้อยมากเลยอะ มันกลับกลายมาเล่นไปในฝั่งของแบบแบงก์ การเงิน อสังหาค้าปลีกกันหมดเลย ในขณะเดียวกันผมกลัวว่าน้ำมันขึ้นหุ้นพลังงานไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวน้ำมันลงนะ หุ้นพลังงานมันจะพาลงกันด้วยนะ ผมกลัวเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆ
ก็
พี่ พี่ปุ๊คิดว่ามันมีโอกาสไหมครับ
ก็มีโอกาสครับมีโอกาสมันก็จะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าในแง่ของของ
อืม
ตัวแปรหลายๆอย่างที่เรากำลังมอนิเตอร์อยู่เนี่ยมันกำลังบอกว่าตลาดน้ำมันเนี่ยมัน มัน ใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้ว แล้วก็
อืม
กำลังที่จะถึงจุดที่อาจจะเป็นจุดยูเทิร์นของมันนะครับ
อืม
ราคาน้ำมันอาจจะยืนสูงขึ้นได้ ยังยืนอยู่สูงได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าแต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะลง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเหลืออีกสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเนี่ยซึ่ง investor เนี่ยที่ที่ที่เป็นเอ่อ risk ค่อนข้างกลัว risk เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเสี่ยงกันแล้วนะครับมันก็เลยเห็นราคาหุ้นเนี่ย
อืม
ออกเป็นในลักษณะ sideway มากกว่าที่จะขึ้นต่อตามราคาน้ำมัน
อืม ใช่ จริง ๆ เพราะผมเห็นพวกคนที่แบบเป็น Risk averse นี่คือตอนนี้ก็เริ่มแบบ <tsk> เกะ ดูแบบท่าทีแล้วว่า เฮ้ย เอา เอา จะเล่น Commodity ต่อไหม เพราะว่าจริง ๆ ไม่ใช่นับแค่ราคาพลังงานนะครับนักลงทุน ราคา Commodity อื่น ๆ ก็ปรับตัวขึ้นสูงสุดเช่นเดียวกันนะ หลายตัวเลยนะ แต่ว่าหุ้นของ Commodity นั้น ๆ น่ะ แทบไม่ได้เล่นเหมือนในปี สอง ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเป็นภาพที่ต้องติดตามกันนะครับว่าน้ำมันจะเป็นทิศทางยังไง แล้วตอนลงเนี่ย อาจจะพาให้หุ้นพลังงานลง แล้วทำให้ ลงแรงด้วย เพราะอย่าลืมนะบ้านเราเนี่ย Set Target เนี่ยนะครับ อยู่ในกลุ่มพลังงานที่เกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็กลัวว่าราคาน้ำมันขึ้นหุ้นพลังงานไม่ขึ้น แต่ราคาน้ำมันลงหุ้นพลังงานมันจะลงจริงๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวอย่างที่พี่ปุ๊บอก หนึ่งสอง เดือนข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ พี่ปุ๊ขอกลับมาที่ก๊าซหน่อยครับพี่ โหมันพุ่งแรงจริงๆนะครับตอนนี้ พี่ปุ๊คิดว่า เอ่อ <clears throat> แล้วก็จะมีหลายคนถามว่า เฮ้ย ถ้าจะ trading ไม่ต้องเทรดน้ำมันละ มาเทรดแก๊สดีกว่าเนี่ย มันจะมีหุ้นตัวไหนที่พอเทรดได้ไหมครับ หรือว่าพี่ปุ๊ไม่แนะนำครับ
คือจริงๆมันก็จะพอมีหุ้นบ้านปู นะครับที่ที่พอเทรดได้เพราะว่าไอ้แก๊สเนี่ยคือส่วนใหญ่บ้านเราอ่ะมันมันไม่ได้รับผลบวกนะครับเพราะว่าแก๊สราคาแก๊สที่สูงขึ้นในอเมริกาอย่างเมื่อคืนเนี่ยกระโดดมาอ่าอ่าอ่าตัวเดียวเลยเนี่ยประมาณหนึ่งเหรียญต่อ
อืม อืม อืม
เอ็มเอ็ม
หนึ่งเหรียญ
บีที ยู นะครับซึ่งซึ่งคิดถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ up นะครับตรงเนี้ยมันก็เป็นผลมาจากไอ้ไอ้ตัวที่เราพูดเมื่อกี้แหละก็คือไอ้พวกกรมอุตุในอเมริกาเริ่ม forecast ในเรื่องของเอ่อไอ้ตัวพายุนะครับหิมะแล้วก็อาจจะทำให้เกิด supply disruption ในในในเปอร์เมียนก็คือเปอร์เมียนเนี่ยมันก็เป็นแหล่งผลิตแก๊สอันใหญ่เหมือนเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าตลาดน้ำมันไม่เลือกที่จะจะ react ไป react ที่ตลาดแก๊สแทน นะครับเพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยมันก็อาจจะมี demand ในเรื่องของการใช้แก๊สเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ supply ก็ลงด้วยตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาแก๊สปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ราคาแก๊สในอเมริกาปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในในออกมาข้างนอกเนี่ยคือมันจะทำให้ราคา แอล เอ็น จี สูงขึ้น นะครับซึ่งคนที่ benefit จากจากไอราคาแก๊สในอเมริกามีคนเดียวก็คือบ้านปูเพราะว่าเขาไปลงทุนในเรื่องของ ยู เอส Shale นะครับในในในอเมริกา นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย volume ส่วนใหญ่ของเขาอะถูก hedge ไว้ที่สามเหรียญ นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้ง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจะมี part ที่ benefit จากราคาแก๊สที่ขึ้นตรงนี้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมเนี่ยมันเป็นบวกเล็กน้อยสำหรับบ้านปู นะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ย ราคา แอล เอ็น จี ที่ขึ้นเนี่ย มันจะมาทำให้ pool แก๊สของบ้านเรา มันปรับตัวเพิ่มขึ้นแทนนะครับเพราะว่าตอนนี้ พอพอแหล่งแหล่งเอราวัณนะครับหรือ จี หนึ่ง เนี่ย มันมีแก๊ส shortfall นะครับก็คือปตท.สผ.เข้า site ได้ช้านะครับตรงเนี้ยพอ shortfall ปุ๊บเนี่ยทางปตท.ก็ต้องเอา แอล เอ็น จี เข้ามาเสริม นะครับ การที่ราคา แอล เอ็น จี เนี่ยมันสูงขึ้นตรงเนี้ยมันก็จะกระทบ pool price ของปตท.แล้วก็จะส่งไปที่โรงไฟฟ้า นะครับทำให้ต้นทุนโรงไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นแต่ถ้าเป็นโรงไฟฟ้า
อืม
ไอ พี พี ไม่มีปัญหาส่วนใหญ่ pass through ไปหมด
อืม
แต่ถ้าเป็นโรงไฟฟ้า
อืม
เอส พี พี เนี่ยมันก็อาจจะได้รับผลกระทบจากต้นทุนแก๊สที่ยังมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสอง นะครับ
อืม
ตาม pool price นะครับที่ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ โอ้โฮ ครับ พี่ปุ๊ผม เออ ไหน ๆ พี่ปุ๊พูดถึงประเด็นนี้แล้ว ผมขออนุญาตสอบถามข้าม sector แต่ขออนุญาตถามพี่ปุ๊แทนนิดหนึ่งแล้วกัน พี่ปุ๊เห็นข่าวเรื่อง Gulf เขาจะมีการ Import เข้ามาไหมครับ อันนี้มันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับพี่ปุ๊ พี่ปุ๊พอตอบได้ แต่ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ
คือคือคือ Gulf เนี่ยนะครับ import เข้ามาเนี่ยเขา
อืม
import มาตามโควต้านะครับ L ของ
อืม
แอล เอ็น จี ของเขา เอ่อเพียงแต่ว่าเอาเอาถ้าเราพูดกันตามตรงเนี่ยราคาเนี่ยยังไงอ่ะมันมัน competitive สู้ราคา pool ปตท.ไม่ได้อยู่แล้วเพราะราคา pool ของปตท.เนี่ยมันมีทั้ง domestic gas ที่ราคาต่ำมันมีทั้ง แอล เอ็น จี contract ที่เป็น contract price ที่ราคาอยู่ประมาณสักสิบเหรียญไม่เกินสิบเหรียญแปดเหรียญสิบเหรียญต่อ
อืม
เอ็ม เอ็ม บี ที ยู แต่ Gulf เนี่ย import ตอนนี้คือการ import ที่ spot นะครับที่ spot เนี่ยยี่สิบเหรียญอยู่แล้ว
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันไม่มันไม่
อืม
competitive เมื่อเทียบกับของ pool ของปตท.อยู่แล้วดังนั้นเนี่ย Gulf เนี่ยก็ต้องต้องมาใช้ในโรงไฟฟ้าของตัวเองซึ่งเขาอาจจะเอามาแค่มา
โอเค อืม
blend เท่านั้นเอง นะครับซึ่งอาจจะทำให้ต้นทุนต้นต้นทุนก๊าซของเขาสูงขึ้นนิดเดียว
ครับ
นะครับ
อา
อ่าตัวเนี้ยเรามองว่ามันเป็นมันเป็น trial มากกว่าที่จะเป็นแบบว่าเอามาสู้อะไรกันกันกันเยอะๆกับปตท.นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองดูว่าตรงเนี้ยอาจจะอาจจะเป็นในลักษณะของของการที่ว่าเป็นเป็น test testing cargo ซะมากกว่าครับ
โอเค ได้เลยครับ ประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ